ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครองวันนี้ผมก็ได้เอาพระซุ้มกอเนื้อชินเงินนะครับเอามาลงให้ FC ได้ประดับรับชมนะครับพระนี้เป็นพระซุ้มกอกุกำแพงเพชรนะครับเอาลงให้ดูนะครับว่าพระที่มีการเวลาสร้างตั้งแต่ 700-800 ปีนะครับ การเปลี่ยนแปลง ของเนื้อชินเนื้อโลหะ จะมีการเสื่อมสภาพ มากน้อยขนาดไหนนะครับเราดูการเวลาอย่างเดียวครับจะมีคราบเก่าคราบของออกไซด์ออกมาจาก ของผิวพระเนื้อชินเงินนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงมีคราบผุคราบขาวนวลเทาคราบ ไขนะครับแล้วก็มีคราบออกไซด์นะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของผิวพระจะมีเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนถึงอายุถึง 700-800 ปีหรือเปล่าที่มีการบันทึกไว้นะครับเรามาดูตรงนี้นะครับเราไม่ต้องไปดูไม่ต้องดูพิมพ์ไม่ต้องดูตำหนินะครับดูการเวลาอย่างเดียวนะครับดูการเปลี่ยนแปลงทางการเสื่อมสภาพนะครับทุกอย่างจะเป็นเนื้อดินเนื้ออะไรทุกอย่างเนื้อโลหะมีการเปลี่ยนแปลงการเสื่อมสภาพหมดนะครับเรามาเล่นของเก่าเราจะมาชวนดูนะครับให้เรามาศึกษาดูนะครับว่าเป็นลักษณะไหนนะครับ นี่ครับ พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ไม่มีบัวเล็บช้างแล้วก็ไม่มีลายกระหนกนะครับ เดี๋ยวท่านบอกเอ๊ะแปลกๆนะครับบางคนยังเข้าไม่ถึงว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับนี่ครับมีนี่ให้ดูนะครับเป็นที่มี ก็เขาบอกว่าสร้างเยอะนะครับแต่ว่า ก็หาชมยากครับน้อยคนที่จะมีนะครับ เดี๋ยวเราจะดูคราบเก่าความเก่าเป็นยังไงนะครับเราจะสโคปด้วยกล้อง 1000x 1600x ให้ดูนะครับ ครับทีนี้เราก็มาดู วันนะของพระนะครับดูครับดูภาพรวมก่อนนะครับดูการเหี่ยวการหดการแห้งต้องแห้งต้องเหี่ยวนะครับต้องแห้งต้องเหี่ยวต้องเซ็ตตัวแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงของกายภาพนะครับมีคราบระเหิดของออกไซด์ก็มีคราบแคลไซต์มีคราบขาวนวลเทาคือพระอยู่ในกรุนะครับต้องเข้าใจนะครับ ต้องมีการเหี่ยวการหดของพอยิ่งเป็นเนื้อโลหะเนี่ยยิ่งเหี่ยวหดยิ่ง การเสื่อมสภาพยิ่งมีเยอะนะครับยิ่งดูจะดูง่ายนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทุกอย่างครับดูนะครับคือจะมีการเปลี่ยนแปลงของเนื้อพระนะครับต้องมีครับผิวต้องมีหดเหี่ยวยุบย่นนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของผิวพระนะครับต้องมีหมดนะครับคือเราดูภาพเก่าภาพโบราณของเก่าโบราณเราจะไปดูให้เต่งตึงให้ดูมันสวยออกมาสวยงามออกผิวต้องเนียนต้อง ตึงต้องโอ้นั่นคือคุณต้องวางเลยครับต้องเลิกดูของเก่าเลยครับถ้าดูอย่างนั้นครับเลิกดูของเก่าแล้วก็ต้องมีตำหนิต้องตรงนั้นต้องออกมาตรงนี้ตามตำราที่เขาเขียนไว้ต้องตำหนิตรงนั้นท่านวางเลยครับท่านเลิกเล่นของเก่าไปเลยครับนะครับเพราะว่าของเก่าโบราณคนแกะแม่พิมพ์ 700-800 ปีเรารู้ไหมครับว่าเขาแกะแบบไหนนะครับ แล้วแกะกี่คนนะครับแล้วเนื้อโลหะการเหี่ยวการหดก็จะไม่เหมือนกันนะครับท่านต้องเข้าใจต้องเรียนรู้จากธรรมชาตินะครับ นะครับตอนนี้คนยุคใหม่ต้องเรียนรู้จากหลักธรรมชาตินะครับเพราะเดี๋ยวนี้เครื่องเทคโนโลยีอะไรทุกอย่างก็เห็นกันทุกคนนะครับอย่างลงไปเนี่ยลงสโคปลง YouTube เนี่ยก็เห็นกันทุกคนนะครับเห็นกันทุกคนนะครับไม่ได้เห็นอยู่คนเดียวส่องอยู่คนเดียวตอบว่าแท้เก๊อยู่คนเดียวนะครับเราต้องดูด้วยตาเห็นทุกคนนะครับ มีการอ้างอิงกันได้นะครับเนี่ยคือเหี่ยวหดยังไงครับดูกันเหี่ยวหดเหี่ยวหดทุกทั้งหมดนะครับทุกอนูเหี่ยวหดนะครับของลอกเลียนแบบก็ทำได้เดี๋ยวนี้ครับแต่ว่าการเสื่อมสภาพการที่เปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ที่มีการเปลี่ยนภาพของอายุการเวลาถึง 700-800 ปีนั้นเขาทำไม่ได้คือการเวลาทำไม่ได้แต่จะเหี่ยวหดเขาทำได้หมดนะครับไม่ต้องไปเพราะว่าพวกนี้ครับคือของสมัยนี้เขาทำได้หมดนะครับ แค่เรื่องแค่นี้เขาทำไม่ได้ก็เกินไปนะครับแต่ว่าการธรรมชาติของเปลี่ยนแปลงกายภาพธรรมชาติเขาทำไม่ได้ครับคือจะมีระเหิดขึ้นมาครับพวกคราบระเหิดคราบเปลี่ยนแปลงนะครับคราบออกไซด์นะครับก็จะทำไม่ได้นะครับนี่เราให้ดูภาพรวมก่อนนะครับตอนนี้เราจะไปสโคปดูนะครับนี่ดูด้านหลังนะครับเราจะไปสโคปดูด้านหลังว่าการเปลี่ยนแปลงเขาเปลี่ยนแปลงแบบไหนนะครับ ดูวิธีดูนะครับ ขอบนี้เราจับบ่อยนะครับเราจะขึ้นคราบนะครับ การเหี่ยวหดนะครับโลหะทุกอย่างมีการเสื่อมสภาพหมดนะครับต้องเข้าใจนะครับ ท่านดูดีๆนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของพระมากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะพระนี้เป็นเนื้อโลหะนะครับเนื้อโลหะคือเป็นเนื้อ เรียกชินเงินนะครับชินเงินนะครับดูการเปลี่ยนแปลงของเนื้อนะครับจะเหี่ยวหดขนาดไหนท่านดูแล้วกันนะครับท่านดูด้วยตาแล้วอ้างอิงตาแล้วในเนื้อนะครับเหี่ยวหดเปลี่ยนแปลงกายภาพก็จะมีออกไซด์มาแล้วก็จะมีพวกเหี่ยวหกคราบขาวนวลเทาพวกคราบขาวนวลเทาคราบความร้อนนะครับดูครับเห็นครับดูครับพระจะมีการเหี่ยวหดไม่มีสม่ำเสมอไม่มีเต่งตึงนะครับทั้งองค์ไม่มีเต่งตึงนะครับคือการเวลาคือยิ่งอายุมากเท่าไหร่ยิ่งดูง่ายครับของโบราณนะครับดูครับนี่คือถ้าท่านไม่มีกล้องสโคปท่านก็ไม่เห็นนะครับดูครับดูการเปลี่ยนแปลงนะครับดูครับแล้วอยู่ในเนื้อพระก็จะมีการฝังพวกคราบไขนะครับคราบไขนะครับมีหลายสีนะครับคราบไขที่อยู่ในเนื้อพระนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงของเนื้อพระนะครับดูครับแล้วมีสูงมีต่ำมีลึกมีดูครับ ดูการเปลี่ยนแปลงครับดูครับดูครับดูการเวลาครับเดี๋ยวท่านดูการเวลาไว้นะครับนี่ครับนี่เนื้อโลหะนะครับไม่ใช่เนื้อผงนะครับไม่ใช่เนื้อปูนนะครับนี่เนื้อโลหะยังการเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ครับนี่ครับนี่การเปลี่ยนแปลงของเนื้อโลหะนะครับ ทำไมออกดำๆครับเพราะก็ชินเงินนะครับจะออกดำๆนะครับชินเงินนะครับจะออกดำๆเยอะนะครับเห็นไหมครับ เงินแต่ก่อนเขาจะขาวนะครับดูครับขาวแล้วดำนะครับเนี่ยนั่นคือชินเงินครับแล้วก็ดูครับเขาจะเหี่ยวหดนะครับไม่เข้ากันนะครับเป็นจับตัวเป็นก้อนๆนะครับดูครับเป็นก้อนๆเป็นหลุมๆรูๆเป็นงี้ครับคือบรรยายยังไงท่านดูด้วยตาแล้วกันครับนี่คือการเวลาของเก่าโบราณนะครับแล้วมีคราบดำๆพวกนี้คราบดำๆก็ต้องเข้าใจว่าเงินนะครับคือออกไซด์ของเงินจะออกมาดำๆนะครับพวกออกไซด์นะครับจะดำๆนะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับนี่ครับเห็นไหมครับทั้งหมดนะครับดูกันในเหิดนะครับนี่ชินเงินนะครับดูไว้ครับชินเงินเขาจะดำๆนะครับถ้าเป็นอย่างอื่นเป็นไม่ได้ครับเพราะชินเงินนะครับหยอกดำๆนะครับขาวดำนะครับดูการเหี่ยวหดทั้งองค์ครับดูครับทั้งองค์ครับทั้งเสื่อมสภาพทั้งองค์เขาเรียกการเปลี่ยนแปลงกายภาพหรือเสื่อมสภาพนะครับของเนื้อโลหะนะครับดูครับเป็นเม็ดๆขึ้นมาที่ครับดูครับ คือเขาตอนเขาหล่อไม่เข้ากันนะครับผมว่าไม่เข้ากันเพราะเกิดจากไฟด้วยครับเกิดจากไฟนะครับดูครับนี่คือเป็นธรรมชาตินะครับนี่เรายังไม่สโคบลึกนะครับให้ท่านดูผิวก่อนครับนี่คือครับชิ้นเงินนะครับเป็นชิ้นเงินนะครับนี่ครับดูครับสวยไหมครับดูสวยครับนี่คือพระอุระนะครับหน้าอกท่านครับสวยงามไหมครับนี่คือพระซุ้มกอนะครับพระซุ้มกอ ยุคต้นนะครับไม่มีลายกระหนกไม่มีโบเล็บช้างนะครับนี่คือพระพักใบหน้าท่านครับดูครับ ดูกันการเปลี่ยนแปลงครับจะไม่มีเต่งตึงไม่มีเรียบตึงครับทุกอย่างต้องเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นรูเป็นบ่อเป็นเหี่ยวมีหดมีลานมีร้าวนะครับการเวลาครับเพื่อบอกยิ่งโลหะยิ่งเปลี่ยนแปลงการสภาพมากนะครับนี่คือการเวลาไม่ใช่ส่องเข้าไปปุ๊บเสมอเนียนตึบนะครับเต่งตึงนะครับนั่นคือไม่ใช่การเวลาครับ คือพระนี้เขาไม่ได้วางในที่นุ่มๆไม่วางไว้ในห้องแอร์ไม่วางในกับ กล่องดีๆกล่องพลาสติกกล่องดีๆพระนี้เขาวงไปดูในกรุในรวมกันไม่หมดนะครับก็จะมีออกมาเจอความร้อนความชื้นไม่เหมือนกันนะครับถึงมีการเปลี่ยนแปลงการเวลาแล้วอยู่ไปอีกเป็นหลายๆพันปีเขาก็เสื่อมสภาพหยุดหลุดลุ่ยผุออกไปครับตามกาลเวลานะครับเป็นธรรมชาติอันนี้เขาก็ได้คือได้หนึ่งคือก็ได้เกือบแล้วครับอีกถ้าอีกไปอีกสักประมาณถ้าอีก 2-3 พันปีเขาก็จะเริ่มขรุหลุดลุ่ยไปเรื่อยครับเป็นธรรมชาตินะครับนี่คือการหลักธรรมชาตินะครับนี่ครับนี่การเสื่อมสภาพการเก่านะครับเป็นธรรมชาติของพระเก่าโบราณนะครับดูไว้นะครับจะได้เป็นนะครับ ยิ่งเนื้อพระยิ่งอายุมากเท่าไหร่ยิ่งดูง่ายครับยิ่งดูง่ายขึ้นนะครับนี่คือดูครับทุกจุดนะครับทุกจุดนะครับดูครับมีนี่คือแดงๆพวกนี้คราบสนิมนะครับคราบสนิมคือเป็นพวกคราบออกไซด์ของส่วนผสมอยู่ในเนื้อชิน เงินนะครับมีพวกนี้เห็นไหมครับก็จะมีเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเขานะครับนี่ครับกายภาพของเขานะครับก็จะมีสีของเขาครับมีสีของเขาครับนะครับคือพวกนี้ออกไซด์นะครับออกไซด์แล้วก็มีพวกคราบขาวนวลเทาจับตัวเป็นก้อนนะครับเนี่ยจับตัวไปครับจับตัวตกผลึกนะครับนี่ครับเนี่ยจับตัวตกผลึกนะครับพวกนี้ครับพอจับตัวผลึกแล้วก็จะเป็นก้อนอย่างนี้ครับนี่ครับเป็นก้อนนี้เรียกแคลไซต์ครับนี่ครับเป็นก้อนไหมครับนี่ครับนี่ครับ นะครับ เป็นก้อนหมดนะครับพวกนี้ครับเนี่ยพวกนี้ครับเนี่ยเห็นไหมครับเป็นก้อนๆหมดเลยครับเนี่ยพวกนี้ครับเห็นไหมครับ นะครับพวกคราบกรุนะครับคราบกรุนะครับการเวลาเขาจะเปลี่ยนแปลงไปหมดนะครับเนี่ยแตะกอนแรกๆคือก็แรกแคลไซต์นะครับถ้าเราดูพระสมเด็จก็เป็นแคลไซต์นะครับนี่ครับเนี่ยแคลไซต์พวกคราบออกไซด์มานะครับแล้วต่อมาการเวลามากๆก็จะขึ้นจับตัวเป็นก้อนอย่างนี้ครับเนี่ยจับตัวเป็นก้อนจับตัวเป็นก้อนนะครับคือนี่คือการเวลาเปรียบดูง่ายที่สุดนะครับเราอย่าไปเข้าข้างของเก๊ก็ต้องของเก๊ไม่แท้ก็คือไม่แท้ไม่ผ่านการปลุกเสกก็ไม่คือเราเห็นแล้วต้องสวยอย่างนั้นอย่างนี้อย่าครับนะครับเราต้องดูจากการเวลาโอ้โหนี่ครับ นี่ครับดูครับโอ้ยนี่ครับนี่ครับนี่ครับดำเมี่ยนเลยครับนี่ครับนี่ครับมีเขามีส่วนผสมของธาตุโลหะ นี่ครับโอ้ยสวยมากครับเนี่ยอยู่ในเนื้อเขานะครับโอ้โหนี่ครับไม่เคยเจอต้องเจอครับนี่ครับนี่คือธาตุนี้คือธาตุโลหะนะครับพวกนี้เป็นพวกเหล็กไหลแน่นอนครับนี่ครับพวกนี้เหล็กไหลมีปีกแมงทับเนี่ยครับเขียวๆนะครับนี่คือเราเป็นการเสื่อมสภาพนี่คือผสมอยู่ในเนื้อชินเงินนะครับเห็นไหมครับนะครับเขาคนละอย่างครับนี่ผสมอยู่ในเนื้อชินเงินนะครับเห็นไหมครับนะครับคือชินเงินอยู่ตรงนี้ครับนี่พักใบหน้านี่คือชินเงินครับลักษณะนี้คือชินเงินนะครับนะครับชินเงินนะครับแต่ถ้างี้คงจะเป็นพวกตระกูลเหล็กไหลนะครับตระกูลเหล็กไหลนี่ครับฝังอยู่ในนี้ครับนี่ครับ นี่ครับสวยงามมากครับดูครับ สวยงามจริงๆครับดูครับนี่คือของเก่าโบราณเนี่ยแล้วพวกนี้ไม่เป็นสนิมนะครับคือพวกเหล็กไหลไม่เป็นสนิมเนี่ยดูง่ายครับถ้าเป็นตระกูลพวกเหล็กไหลยังไม่จะเป็นอย่างนี้ครับจะไม่สนิมนะครับเห็นไหมครับไม่มีสนิมนะครับเงาวาวนะครับเนี่ย นะครับสีเปียกถึงทับนะครับสวยงามนะครับ นี่คือของศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ท่านคือของเก่าโบราณสมัยก่อนนะครูท่านฤาษีคนที่ปลุกเสกสมัยก่อนนะครับพวกครูบาอาจารย์สมัยนั้นเขา ยานเขาเก่งกล้านะครับการปลุกเสกอะไรเขาพุทธคุณเขาแรงนะครับ สวยงามครับดูครับดูการเวลา ท่านดูไว้นะครับจะได้เป็นนะครับจะได้ดูของเก่าเป็นกันนะครับไม่ใช่เป็นมัวแต่ตำหนิออกมาภาพต้องสวยต้องสวยงามบางคนก็ดูภาพสวยทางต้องมีหน้ามีตานะครับไม่หน้าตานี่คือไม่ทันหลวงปู่นะครับหลวงปู่ไม่ได้ปลุกเสกครับส่วนมากจะเป็นพวกวังหลวงนะครับหลวงพ่อเงินหลวงปู่สุขปลุกเสกครับหลวงปู่ เอี่ยมวัดหนังปลุกเสกนะครับ คือการเวลาบ่งบอกครับเราไม่ต้องไปดู อะไรดูการเวลาอย่างเดียวนะครับนี่ครับ สมัยก่อนจะเป็นลักษณะนี้ครับดูสวยงามดูครับดูเนื้อเหี่ยวเนื้อจะเหี่ยวทั้งหมดครับดูนี่ครับกรุนะครับดูครับคราบขาวนนเทาครับจับอยู่ในเนื้อโลหะนะครับ เห็นไหมครับ โอ้มีออกไซด์ออกมาด้วยครับนี่ออกไซด์จับตัวเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนนะครับนี่ครับความร้อนของกรุนะครับจึงทำให้พวกออกไซด์พวกนี้จับตัวเป็นก้อนนะครับดูครับนี่คือการเวลาครับเห็นไหมครับออกไซด์ตัวนี้เนี่ยครับถ้าการเวลาไม่ได้ไม่พวกออกไซด์พวกนี้จะไม่มีการจับตัวเป็นก้อนแข็งได้ขนาดนี้นะครับเนี่ยดูวิธีการดูครับพื้นการดูของเก่าโบราณด้วยครับเห็นไหมครับนะครับ คือของเก่าโบราณจะเป็นดูอย่างนี้ครับนะครับ นี่ครับทั้งหมดเลยครับเนี่ยจับตัวเป็นก้อนเลยครับนะครับ พระกรุจะเป็นอย่างนี้หมดนะครับนี่ครับจับตัวเป็นก้อนนะครับพวกนี้พวกคราบขาวนวลเทาครับคราบแคลไซต์คราบพวกเจ้าตกผนึกนะครับเป็นอย่างนี้หมดนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับคือการเวลาขี้ไคลครับนะขี้ไคลเราจะเป็นก้อนเลยครับขี้ไคลเราจะเป็นก้อนแข็งๆสมัยเด็กๆครับนะครับแล้วพระไม่เคยอาบน้ำอยู่ในความชื้นความร้อนนะครับเจ้านี่ครับดูการเปลี่ยนแปลงครับนี่คือชินเงินนะครับสวยงามไหมครับเหี่ยวหดหมดทั้งองค์นะครับเหี่ยวทั้งองค์ครับแล้วก็มีคราบโบราณอยู่ในนั้นครับคือคราบเก่านะครับคราบกาลเวลาครับนี่เลยเรื่องเหลืองนี่ครับเนี่ย โอ้ยพวกนี้คงจะเป็นพวก ที่อยู่ในสมัยนะครับอยู่ในตอนที่เขาหล่อหรือพวกนี้ครับจับตัวเป็นก้อนนะครับดูกับตัวเป็นก้อนหมดเลยครับเขากลายเป็นไอเป็นแก้วเป็นอะไรพวกนี้อัมพันไปหมดแล้วครับนะครับคือการเวลาครับคือเขาร้อนมากครับร้อนเสร็จเขาจึงกลายเป็นพวกนี้หมดแล้วครับเห็นไหมครับ คือเขากลายเป็นพวกอัมพันพวกนี้ครับคือ700-800 ปีนะครับ นึกภาพแล้วกันครับนี่ครับดูคราบเก่านะครับนี่คราบขาวนวลเทาคราบกรุนะครับจะเป็นลักษณะนี้ครับดูไว้ครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวคราบพวกนี้ก็ทำได้ครับเดี๋ยวนี้ทำใกล้เคียงมากเลยครับเดี๋ยวดูฐานล่างครับดูเหี่ยวหดหมดครับดูครับดูการเหี่ยวหดฐานล่างครับดูครับต้องเหี่ยวหมดทั้งหมดนะครับทั้งองค์นะครับไม่ใช่จุดหนึ่งหดจุดหนึ่งไม่หดไม่ใช่ต้องเหมือนกันหมดนะครับพระโบราณนะครับเราต้องดูให้เหมือนกันหมดนะครับแล้วในเนื้อนะครับสโคปเข้าไปเนี่ยเราจะเจอครับต้องเจอพวกคราบเก่าโบราณนะครับเนี่ยต้องติดหนึบอยู่ในเนื้อนะครับเห็นไหมครับติดหนึบอยู่ในเนื้อหมดเลยครับนี่แหละครับวิธีการดูนะครับ พื้นฐานการดูของเก่าโบราณนี่เราเอาของจริงให้ดูเลยนะครับ <laughs> ของจริงให้ดูนะครับดูครับน้อยคนนะครับส่วนมากจะเอาภาพให้ดูครับบางคนก็จะเอาแต่ภาพนะครับเอาภาพลงให้ดูนะครับนี่เราไม่มีภาพครับเรามีแต่ของจริงนะครับเพราะเราเป็นบ้านหอศิลป์ต่อยอดเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อสืบทอดศาสนามีนัยยะสืบทอดศาสนาให้ถึง 5,000 ปีให้คนหมู่มากให้คนเกิดใหม่เรียนรู้ได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับว่าของแท้ๆเป็นยังไงนะครับแต่ที่นี่เราเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับให้อ้างอิงจากหลักธรรมชาตินะครับดูครับดูครับความเก่าครับความหนาแน่นของที่ตกผนึกนะครับตกผนึกนะครับ นี่เป็นเนื้อ โลหะนะครับเนื้อชินนะครับเนื้อชินเงินนะครับดูครับความเก่านะครับดูครับ นะครับพระพวกนี้เขาจะไม่เข้ากันครับเนื้อเขาจะผุผุดนะครับผุนะครับ คือเนื้อดูครับเป็นหลุมๆหมดแล้วครับหลุมหมดทั้งองค์นะครับดูครับเป็นหลุมหมดแล้วครับดูครับเขาผุหมดแล้วครับเขาเสื่อมสภาพเป็นหลุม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 หมดแล้วครับหลุมหลุมหมดแล้วครับคือเขาเป็นอย่างนี้หมดแล้วครับแล้ว คือเขากร่อนนะครับว่าไงความกร่อนการกร่อนการเสื่อมสภาพดูครับ ข้างหน้าก็เป็นก่อนข้างหลังก็กร่อนหมดครับนะครับนี่ด้านหลังครับก่อนเป็นหลุมหมดแล้วครับเนี่ยเขากร่อนหมดแล้วครับนี่ครับกร่อนหมดแล้วครับดูครับนี่คือการกร่อนหลุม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 หมดแล้วครับคือการเสื่อมสภาพของเนื้อนะครับเนื้อชินเงินนะครับดูครับแล้วพวกนี้คราบออกไซด์ครับหนาแน่นหมดเลยครับดูออกไซด์เขาหนาแน่นหมดเลยครับดูครับ ดูครับนี่คือกาลเวลาครับดูคราบเก่ากาลเวลานะครับ นี่ครับสนิมกาลเวลาเรียกครับสนิมกาลเวลาครับเป็นสีอย่างนี้นะครับ นะครับดู เขาผุดหมดนะครับแล้วพวกกาลเวลาเขาก็เกิดระเหิดขึ้นมาจับตัวเป็นก้อนนะครับแทนตัวเนื้อโลหะนะครับดูครับ ผดมาเป็นก้อนหมดนะครับเป็นผดนะครับเรียกเป็นผดเหี่ยวหด นะครับ คือก็เหมือนพวกก้อนหินนะครับหินตามหน้าผาอะไรครับพวกนี้ครับ700-800 ปีเขาจะเปลี่ยนแปลงหมดแล้วครับนะครับเปลี่ยนแปลงหมดแล้วครับ นะครับเม็ดใหญ่เม็ดขรุออกมาก็หลุดออกไปอันนี้ก็งอกออกมาเป็นลักษณะธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติหมดแล้วครับเห็นไหมครับ จะไม่มีการสม่ำเสมอเขาต้องเหี่ยวหด ย่องอกได้ออกมาเป็นหลักธรรมชาติพวกโลหะนะครับแล้วเปลี่ยนแปลงจากออกไซด์ครับออกไซด์เป็นตัวนำครับออกไซด์นำออกมาก็จะกลายเป็น เกือบแคลไซต์เกือบตกผนึกนะครับก็งอกเป็นสูงมีต่ำคือเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับนี่ครับ นะครับเป็นธรรมชาตินะครับเป็นธาตุโลหะพวกนี้ก็จะเป็นหลักธรรมชาตินะครับแล้วสีก็มีหลายสีนะครับพวกออกไซด์ออกมานะครับมีคราบสนิมหลายสีนะครับมีสีดำคือถ้าชินเงินเนี่ยก็จะออกดำเยอะครับแล้วก็มาเป็นสีไม่ไหม้นะครับพวกนี้ครับสีไม่ไหม้สีน้ำตาลสีขาวๆพวกนี้คราบขาวนวลเทานะครับครับทีนี้ เราพอดูเป็นนะครับนี่คือน้อยคนนะครับที่จะได้ดูนะครับ ถ้าอยากดูก็มาดูที่บ้านหอศิลป์นะครับตอนนี้ต่อยอดพิพิธภัณฑ์เรากำลังสร้างอยู่ครับโครงสร้างเราเหลืออยู่15 ล้านครับ15 ล้าน15 ล้านนะครับเราก็สร้างไปเรื่อยๆครับสร้างด้วยศรัทธาด้วยตัวเราด้วยศรัทธาตัวเรานะครับเราสร้างไปด้วยบารมีหลวงปู่นะครับเผื่อวันหนึ่งสถานที่บ้านเราจะได้เป็น แหล่งที่ท่องเที่ยวมีแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาใหม่แล้วเป็นที่เรียนรู้ศึกษามีมากราบมาไหว้ครับคนสาย ยานสายคือสายไหนสายวัดระฆังสายซุ้มกอสายนั้นเราก็มาชมมาดูมาเที่ยวมาชมนะครับเราจะลงขยายด้วยกล้องสโคปพันหกเลขให้ดูครับให้เรียนรู้ศึกษา นะครับที่นี่ค่าเข้า200 บาทนะครับเรียนรู้เราต้องการเก็บเงิน200นี่คือซื้อปูนซื้อหินซื้อกระเบื้องค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าใช้จ่ายนะครับแล้วส่วนหนึ่งเราก็สร้างไปในวงเงินอีก15 ล้านเสร็จนะครับในเนื้อที่4 ไร่นะครับตอนนี้ก็ไป 60% แล้วนะครับเหลือแต่โครงสร้างใหญ่และตกแต่งนะครับ ถ้าผู้ใดมีสนใจที่เราลงไปใน YouTube Scope นะครับ มีอยากได้พระสมเด็จระฆังอะไรพวกนี้ก็มาคุยกันครับซื้ออุปกรณ์มาแลกครับท่านก็ต้องซื้อปูนกี่คันกี่คันซื้อเหล็กซื้ออะไรมาแลกเราต้องการแบบไหนท่านก็ซื้อมากองไว้เราก็คือแลกกันนะครับแลกกันนะครับมาคุยกันนะครับแต่ว่าโทรมาซื้อไม่ต้องโทรมานะครับที่นี่เงินซื้อไม่ได้ครับแต่ถ้าซื้อของมาแลกได้ครับนะครับ โอเคนะครับครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ